สวัสดีครับบ่ายนี้ก็มีเคสคุมผู้ต้องหามาสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับผมเนี่ย สถานีตำรวจจะอยู่ชั้นล่าง เนี่ยครับผม รอ ผู้ต้องหามานะครับผมตำรวจคุมตัวมาผมก็จะโดนรับช่วงอีกทีหนึ่ง เนี่ยสถานีตำรวจ ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะก็จะมีเคสอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ครับผม รอตำรวจคุมตัวมาให้อีกทีหนึ่ง ส่วนผู้โดยสารข้างหน้านี่ก็จะเป็นพวกพาสปอร์ตไม่ผ่านอะไรพวกนี้แต่ต่างๆนานาเนี่ย อะไรครับ
ขวาขวาเข้าใน เปิดข้างในครับ
มาแล้วครับผม
ในทางการบินไทยต้องการที่จะเอาเรื่อง
เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเอาขึ้นไม่ได้คน เลยนะ
เป็นเคสนี้มันครับหัวหน้าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ให้ผมมาโอเค ให้ผมมาเคสนี้ ก็นั่งรอตำรวจสอบสวนนะครับผม มีปัญหากับสายการบิน นะ โอเคครับเดี๋ยวรอ เขาจะเอาไงต่อ